เพิ่นเป็นคนดำเนินการยกตานแป่งเพื่อวัดน้ำล้อมเฮา ไว้กับศาสนา ดังนั้นก็ขอปัตตาอนุโมทนาขอบคุณโยมปอสลาพัดจันเกียงพร้อมด้วยครอบครัว ลำดับต่อไปเราจะได้กล่าวคำถวายเจติยธาตุเจ้า เศรษฐีสัมปัญโยพระธาตุเจ้าทรงเครื่องบารมีจ้างเผือกกั้ม ที่ได้บูรณะปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จนี้ไว้กับพระศาสนาเป็นลำดับต่อไปขอคณะสัตยาตั้งนะโมพร้อมกันเนอ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ วะโตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะ ยัคเคพันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มะยัง เอตัง เจติยัง สัปปริวารัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ พุทธศาสเน
สามศูนย์สี่แฮแฮสวัสดีนะคะ
นิยาเทมะ สาธุโนพันเต
สามศูนย์สี่แฮ
อะยัง
ขอบคุณค่ะแมวน้อย
พุทธัสสะ
น้องโอ๊ต
ปูชนัตถายะ เจติยัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทีนันจะ
น้องนุ้ย น้องนุ้ยพาลุย
ปิยะชนานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวตันตุ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย พระเจดีย์ พร้อมกับของบริวารทั้งหลายนี้ ไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นพุทธบูชา
วิหารเก่าแต่บูรณะบูรณะใหม่
อานิสงส์แห่งการถวาย พระเจดีย์ เพื่อเป็นพุทธบูชานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แต่ลายหินเก่ากว่า
จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
เจ้าวาดวัดน้ำล้อมพระปรณาธินาทิตจิตโต พระเลขานุการเจ้าคณะตำบลเกาะคาเขตสองน้อมถวายทานพระเจติยธาตุไว้กับพระพุทธศาสนาวัดน้ำล้อมที่นี่ ลำดับต่อไปจะได้ประเคนสำรับ พร้อมโดยยังไตยวัตถุต่างนะครับเนอ
อีกอีกหนึ่งนาทีนะคะ จะลงเวทีนะคะ
ขอเจริญพรเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทชวันทัศน์สะอาด
ได้ครึ่งชั่วโมงนะคะ
รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีภูธรแกลงจังหวัดระยองถวายพระครุฑ
ขอบพระคุณทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวก็จะลงเวทีแล้วนะคะ ยกมือบ๊ายบายนะคะ ยกมือสีชมพูบ๊ายบายนะคะ
ลำดับต่อไปก็
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ขอคณะศรัทธาที่ได้รับเป็นเจ้าภาพ ปัจจัยไทยทานตั้งอกตั้งใจ
หกแสนล้านดวงใจนะคะ
ฟังรายชื่อรายนามของท่านเนอร์เพื่อจะได้เข้า มาประเคนถวายจตุ